เรื่องราวของเจ้าเต่ามะโรงและการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ วันอังคารที่ 31 กรกฎาคมปีมะโรง เช้าวันนี้ เจ้าเต่ามะโรงตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้น เพราะมันรู้ว่า วันนี้จะเป็นวันที่พิเศษ เป็นวันที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้มาเป็นเวลานาน เจ้าเต่ามะโรงเตรียมตัวอย่างดีและออกเดินทาง ไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความสำเร็จ ระหว่างทาง เจ้าเต่ามะโรงพบกับเพื่อนๆ ที่มันเคยช่วยเหลือมาในอดีต พวกเขามอบกำลังใจและคำอวยพร ให้เจ้าเต่ามะโรงในการเดินทางครั้งนี้ เจ้าเต่ารู้สึกซาบซึ้งและมีพลังเพิ่มขึ้นมาก เมื่อเจ้าเต่ามะโรงเดินทางมาถึงภูเขาศักดิ์มันต้องปีนขึ้นไปยังยอดเขาที่สูงชัน และเต็มไปด้วยความท้าทาย เจ้าเต่ามะโรงใช้ความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ในการก้าวข้ามอุปสรรคแต่ละขั้น จนในที่สุดมันก็สามารถปีนขึ้นไปถึงยอดเขาได้ บนยอดเขาเจ้าเต่ามะโรงพบกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า ต้นไม้แห่งความสำเร็จ มันนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ และทำการทำสมาธิ เพื่อรับพลังในการบรรลุเป้าหมาย เจ้าเต่ารู้สึกถึงพลังใหม่ที่เข้ามาในชีวิต มันรู้ว่ามันได้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้ว เมื่อเจ้าเต่ามะโรงกลับลงมาจากยอดเขา มันได้รับการต้อนรับจากเพื่อนสัตว์ในป่าที่ต่างยินดี และเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของมัน เต่ามะโรงรู้สึกภูมิใจ และมีความสุขที่ได้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ มันรู้ว่าความพยายามและความมุ่งมั่น เป็นสิ่งที่สำคัญในการประสบความสำเร็จในชีวิต คำแนะนำในเรื่องนี้ จงตั้งเป้าในชีวิตและมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น อย่าท้อแท้เมื่อเจออุปสรรค จงใช้ความตั้งใจและความพยายามในการก้าวข้ามมัน และฉลองความสำเร็จและแบ่งปันความสุขกับคนรอบข้าง ขอให้วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ และความภูมิใจเหมือนกับเจ้าเต่ามะโรงนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา Pannawit Bunyakorn